CK Convention Hall ของเรามีห้องน้ำรองรับได้ถึง10,000ท่านลานจอดรถ
น่าจะ
พร้อมครับ พนักงานอุปกรณ์พร้อมครับ เวทีคอนเสิร์ตพี่อำนาจพร้อมครับ มีหลายกลุ่มครับ
อืม
พลลำเคซิ่งหรือต่างๆเนี่ยทีมต่างๆเนี่ยพี่น้องบิ๊กไบค์เนี่ยพร้อมเก๋าซึมครับ
เขาซึม
แล้วก็มีดีเจ ตัวแม่เลยนะเขาเรียกกระโต่ยใช่ไหม
ใช่ ใช่ ใช่
ปังๆนี่ก็ไม่ธรรมดานะฮะอันนี้ฝีไม้ลายมือเก่งมากไอดอลของเด็กๆหลายๆคนอเวแบน
อา อะไร อานี่ครับ
อันนี้ฝีไม้ลายมือก็เทียบชั้น
โอ้โฮนี่น้องน้องกลุ่มนี้ผมว่าโอเคมากนะ
คอนเสิร์ตได้เลยครับ ครับเนสกาแฟ
กาแฟ
กระโตย
กระโตย
เก๋าซึม
เก๋าซึม
อเวแบน
Always Band โอ้โฮ แล้วอย่างงี้เก็บราคาเท่าไรเนี่ย
โอ้โห ไม่อยากจะบอกราคาเลย
ไม่อยากบอกเลยเนาะ
ไม่อยากบอกวันนี้ทำให้เด็กพิจิตรจริงๆ
โอ้โฮ
ทำให้เด็กพิจิตรจริงๆไม่อยากบอกราคาเลย
เออ เออ มาดูแล้วจะแปลกใจว่าราคามันถูกมากเลย
ถูกมากสำหรับ ห้าศิลปิน
5ศิลปิน150บาท
150 บาท
<laughs> คุณโก้คุณทำได้ไง
อ๋อก็
150บาท
พี่ๆฮะไม่ใช่ผมคนเดียวพี่ๆเพื่อนๆรวมกลุ่มกันทำเป็นกิจกรรมของ
เหรอ อ๋อพี่ อ๋อพี่
เราพี่น้องชาวพิจิตร
อ๋อ
ทำให้กับคนพิจิตร ครับหลังจากที่ค่อยๆเริ่มผ่อนคลายโควิดก็อยากจะให้พี่น้องชาวพิจิตรได้
อืม
มีความสุขกลับมาอีกครั้งหนึ่งมาสนุกร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง
อายมันคนพ่อกระเทินขึ้นโลกกันลามาสองเจ้า
นะครับ
สิเอาอีหยังไปสู่กับเขาอายมันคือจอเกิน ได้ขึ้นเจ้าบินเจิดอยู่ทางฟ้าอายคนอยู่ตามพันสาพระเชิญ ได้แยงบังเจ้าบานบังไป
ผู้ใหญ่ใจดีเยอะครับ
เออ
ทางฝั่งคลองกระเชนก็ม
อีา
สักเหล็กก็มา
อืม
ในเมืองก็เยอะครับ
อืม
ตะพานหินก็มี นะครับบางทีบางคนนี่สายตรงมาโก้จัดเหรอเดี๋ยวพี่ช่วยนะ
อืม อืม
ใหญ่ใจดีที่สนับสนุน CK กับกลุ่มภาคเอกชนของเราเนี่ย
อืม
ขาดไม่ได้เลยก็เฮียปิงอันนี้เอ่ยชื่อได้เพราะเฮียปิงเป็นผู้ใหญ่ใจดีเฮียปิงยกหูมาเลยว่า
อาเหตุที่ได้ ได้
จัดเหรอ เหมือนเดิมนะโก้เต็มที่บอกเต็มที่ครับเฮียก็บอกเฮียเต็มที่เหมือนกันวันนี้วันที่23วันเดียววันที่ 24 มีอีกวันหนึ่งมีพิเศษ
มิน่า เนี่ยโอ้โฮ อะฮะ
นามิไม่ใช่ส่วนเดียวน้องนิสัยใจคอดีด้วยพูดจาเรียบร้อยสนุกครับ
อ๋อแล้วก็สนุก
ET Band
อ๋อ
พี่อำนาจ ET Band อันนี้ก็เป็นรุ่นใหญ่ที่บุกเบิก เรื่องคอนเสิร์ตเรื่องงานอีเวนต์ในพื้นที่พิจิตรนะครับเป็นผู้ใหญ่อีกคนหนึ่งแล้วก็ คุณภาพครับแก้วก็ผมว่าถูกใจวัยรุ่นนะ
เนี่ย
23 24 นี้ 2 วันมันเวอร์ฝากด้วยครับ
ครับครับ
อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ เธอเวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้มมา เหมือนดังโลกนี้สดใสขึ้นทันตา ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร เข้าใจสักคน